สวัสดีครับ หลายคนที่เป็นเท้าเกเคยสงสัยไหมครับว่า เท้าเกคืออะไร มันเกิดจากอะไร มันเป็นกระดูกตรงส่วนไหน หรือเราควรจะรักษายังไง ยิ่งไปหาอ่านก็ยิ่งงงนะครับ เพราะฉะนั้นคลินิกรักเท้าก็จะมานำเสนอคลิปที่จะอธิบายเกี่ยวกับเท้าเกอย่างง่ายๆ ให้ดูกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเรามารู้จักโครงสร้างเท้าและนิ้วเท้ากันก่อนนะครับ นี่คือนิ้วโป้งนะครับ นี่คือนิ้วโป้งส่วนปลาย ส่วนกลาง และส่วนต้นนะครับ ส่วนนี้คือกระดูกบริเวณส่วนกลางเท้านะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปรูปแบบโครงสร้างนิ้วเท้าเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และในจุดสีเขียวนะครับ ก็จะแสดงถึงเป็นข้อต่างๆของตามนิ้วนะครับ ส่วนยางสีเหลืองเนี่ยครับ เราก็เปรียบเทียบเป็นเหมือนเอ็นยึดกล้ามเนื้อในส่วนของนิ้วโป้งนะครับ จริงๆในร่างกายของเราเนี่ยครับมีเอ็นเยอะมาก แต่ว่าผมจะโชว์เฉพาะที่เกี่ยวกับนิ้วเท้าเกนะครับ แล้วเรามารู้จักโครงสร้างนิ้วเท้าเกกันนะครับ สำหรับคนที่เป็นเท้าเกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กระดูกนิ้วโป้งส่วนต้นเอียงออกมาด้านนอกนะครับ และกระดูกนิ้วโป้งส่วนกลางนะครับ จะเอียงเข้าด้านใน และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือจะเหมือนมีกระดูกปูดออกมาที่ข้างเท้านะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้ ในกรณีนี้เราเรียกว่าถุงน้ำอักเสบหรือบันเนียนอักเสบนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราปล่อยนานเข้าไปนะครับ ตัวเอ็นที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ มันจะยิ่งดึงนะครับ จะยิ่งทำให้นิ้วเข้าไปมากขึ้นอีกนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้นิ้วโป้งไปเกยกับนิ้วชี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลรักษาก่อนที่มันจะเป็นหนักขึ้นนะครับ ซึ่งการดูแลและรักษาผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เป็นภาวะนิ้วโป้งเท้าเกนะครับ แนะนำดูแลและรักษาก่อนที่อาการจะเป็นหนักจนนิ้วเท้าเกยกันจนใส่รองเท้าไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการดูแลนิ้วเท้าเกจะเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้นครับ และหากท่านใดนั้นต้องการปรึกษาที่จะซื้ออุปกรณ์ที่จะดูแลป้องกันไม่ให้เป็นมากขึ้น ก็สามารถสอบถามทางไลน์โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนั้นสะดวกซื้อผ่านทาง Lazada หรือ Shopee ก็สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ